สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อครูทรายนะคะ เราจะได้พบกันในบทที่ 11 นี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งของ โดยใช้สิ่งของเทียบกันโดยตรงค่ะ จุดประสงค์ นักเรียนสามารถเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆ โดยใช้สิ่งของเทียบกันโดยตรงได้ค่ะ วันนี้ครูก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะมาห่อของขวัญกันแบบนี้นะคะ นักเรียนเคยห่อของขวัญด้วยตัวเองกันหรือเปล่าคะ โดยอุปกรณ์ที่ครูเตรียมมาวันนี้นะคะ ก็จะมีกระดาษสี สีไม้ และก็ริบบิ้นค่ะ แล้วถ้าครูสงสัยว่าดินสอสีสองแท่งนี้จะเปรียบเทียบความยาวกันได้อย่างไร นักเรียนจะพอบอกครูได้ไหมคะ นักเรียนอาจจะยังไม่แน่ใจนะคะ แล้วถ้าครูเนี่ยเปลี่ยนการวางดินสอสีเป็นแบบนี้ค่ะ โดยนักเรียนจะเห็นนะคะว่าครูวางดินสอสีให้ปลายข้างหนึ่งอยู่เสมอกันแบบนี้ ดังนั้นก็จะสามารถเปรียบเทียบกันได้ว่า ดินสอสีชมพู สั้นกว่าดินสอสีฟ้าค่ะ หรือใครมีคำตอบแบบอื่นอีกไหมคะ เก่งมากค่ะ เราจะสามารถพูดได้อีกแบบหนึ่งว่า ดินสอสีฟ้ายาวกว่าดินสอสีชมพูนั่นเองค่ะ ต่อไปครูต้องการที่จะเปรียบเทียบความยาวของเจ้าริบบิ้นสองเส้นนี้กันดูบ้างนะคะ เราจะมีวิธีในการเปรียบเทียบอย่างไรดีคะ อันดับแรกครูจะต้องเปลี่ยนวิธีการวางริบบิ้นใหม่ค่ะ โดยครูจะต้องวางริบบิ้นให้ปลายข้างหนึ่งอยู่เสมอกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเปรียบเทียบที่ปลายอีกข้างหนึ่งของริบบิ้น แล้วเราก็จะได้ว่าริบบิ้นสีแดง ยาวเท่ากับริบบิ้นสีเขียวค่ะ หรือเราจะพูดได้ว่าริบบิ้นสีแดงและริบบิ้นสีเขียวยาวเท่ากันนั่นเองค่ะ จากกิจกรรมเมื่อสักครู่ เราจะมีวิธีการเปรียบเทียบความยาวของสิ่งของ โดยนำสิ่งของมาเทียบกันโดยตรงได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ การเปรียบเทียบความยาวของสิ่งของ โดยนำสิ่งของมาเทียบกันโดยตรง เราต้องวางสิ่งของให้ปลายข้างหนึ่งอยู่เสมอกัน จากนั้นเราจะต้องเปรียบเทียบจากปลายอีกข้างหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปเราลองมาเปรียบเทียบความสูงของสิ่งของกันดูบ้างนะคะ โดยครูจะมีรูปภาพให้ดังนี้ค่ะ นักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบความสูงของเด็กสองคนนี้ได้อย่างไรคะ นักเรียนจะเห็นแล้วนะคะว่าเด็กทั้งสองคนนี้ยืนอยู่ในระดับเดียวกัน ดังนั้นจะสามารถบอกได้ว่านักเรียนหญิงสูงกว่านักเรียนชาย หรือนักเรียนชายเตี้ยกว่านักเรียนหญิงค่ะ ต่อไปครูมีภาพให้ดังนี้ค่ะ นักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบความสูงของประตูทั้งสองบานนี้ได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ นักเรียนจะเห็นแล้วนะคะว่าประตูทั้งสองบานอยู่ในระดับเดียวกันแล้วค่ะ ดังนั้นจะสามารถบอกได้ว่าประตูสีฟ้าสูงเท่ากับประตูสีเขียว หรือใครจะพูดว่าประตูสีฟ้าและประตูสีเขียวสูงเท่ากันก็ได้นะคะ ข้อต่อไปครูจะให้นักเรียนเปรียบเทียบความสูงของเจ้าสิ่งนี้ค่ะ นักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบความสูงของม้าลายและยีราฟได้อย่างไรคะ นักเรียนจะเห็นแล้วนะคะว่าม้าลายกับยีราฟยืนอยู่ในระดับเดียวกันแล้วค่ะ ดังนั้นก็จะสามารถเปรียบเทียบกันได้ว่าม้าลายเตี้ยกว่ายีราฟ หรือยีราฟสูงกว่าม้าลายนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเราลองมาเปรียบเทียบความยาวของสิ่งของสองสิ่งนี้กันดูบ้างนะคะ นักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบความยาวของช้อนและตะเกียบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ นักเรียนเห็นว่าของสองสิ่งนี้อยู่ในระดับเดียวกันแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะบอกได้ว่าช้อนสั้นกว่าตะเกียบ หรือตะเกียบยาวกว่าช้อนค่ะ ข้อต่อไปครูมีสิ่งของให้ดังนี้ค่ะ จากภาพนักเรียนจะเห็นว่าเข็มขัดของเราทั้ง3เส้นนะคะ มีปลายข้างหนึ่งวางไว้เสมอกันแล้ว ดังนั้นจะสามารถเปรียบเทียบกันได้ค่ะ แล้วเข็มขัดสีอะไรยาวที่สุดคะ เก่งมากค่ะ เข็มขัดสีแดงยาวที่สุดค่ะ แล้วเข็มขัดสีอะไรสั้นที่สุดคะ ถูกต้องค่ะ เข็มขัดสีฟ้าสั้นที่สุดค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ครูมีสิ่งของดังภาพต่อไปนี้ค่ะ ครูมีขวดน้ำ แจกัน และก็แก้วนะคะ จากภาพนักเรียนจะเห็นว่าสิ่งของทั้ง3สิ่งตั้งอยู่ในระดับเดียวกันแล้ว ดังนั้นจะสามารถเปรียบเทียบกันได้ค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าอะไรสูงที่สุดคะ เก่งมากค่ะ ขวดน้ำสูงที่สุดค่ะ แล้วอะไรเตี้ยที่สุดคะ ดีมากค่ะ แก้วเตี้ยที่สุดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นครูจะลองให้นักเรียนเนี่ยมาฝึกเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆ จากภาพต่อไปนี้ โดยครูจะมีคำว่า ยาวกว่า สั้นกว่า ยาวเท่ากัน ยาวที่สุด และสั้นที่สุด ให้นักเรียนนำไปเติมในช่องว่างนะคะ ข้อแรกค่ะ แถบสีฟ้า จุดๆๆ แถบสีเขียว จะเติมคำว่าอะไรดีคะ เก่งมากค่ะ แถบสีฟ้า ยาวกว่าแถบสีเขียวค่ะ ข้อต่อไป แถบสีเหลือง จุดๆๆ แถบสีชมพู เติมคำว่าอะไรดีคะ เก่งมากค่ะ แถบสีเหลืองสั้นกว่าแถบสีชมพูค่ะ ข้อต่อไปนะคะ แถบสีฟ้ากับแถบสีเหลือง จุดๆๆ ดีมากค่ะ แถบสีฟ้ากับแถบสีเหลือง ยาวเท่ากันค่ะ ข้อต่อไปค่ะ แถบสีชมพู จุดๆๆ เติมคำว่าอะไรดีคะ ถูกต้องค่ะ แถบสีชมพู ยาวที่สุดค่ะ และข้อสุดท้าย แถบสีเขียว จุดๆๆ เติมคำว่าอะไรดีคะ เก่งมากค่ะ แถบสีเขียวสั้นที่สุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ เรามาลองดูข้อต่อไปกันดูนะคะ โดยครั้งนี้เราจะมาลองเปรียบเทียบความสูงกันดูบ้างค่ะ โดยครูจะมีสัตว์ชนิดต่างๆให้ดังนี้ค่ะ ครูมีช้าง แกะ ม้า และสิงโตค่ะ จะให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันเปรียบเทียบความสูงของเจ้าสัตว์เหล่านี้ โดยครูจะมีคำว่า สูงกว่า เตี้ยกว่า สูงที่สุด และเตี้ยที่สุด ให้นักเรียนเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ข้อแรกค่ะ ม้า จุดๆๆ สิงโต เติมคำว่าอะไรดีคะ ใช่แล้วค่ะ ม้าสูงกว่าสิงโตค่ะ ข้อต่อไปนะคะ แกะจุดๆๆช้าง เก่งมากค่ะ แกะเตี้ยกว่าช้างค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ช้างจุดๆๆเติมคำว่าอะไรดีคะ เก่งมากค่ะ ช้างสูงที่สุดค่ะ และข้อสุดท้าย แกะจุดๆๆเติมคำว่าอะไรดีคะ เก่งมากค่ะ แกะเตี้ยที่สุดค่ะ ไหนใครทำถูกทุกข้อเลยบ้างเอ่ย ถ้าเก่งกันขนาดนี้เนี่ยเรามาช่วยสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่า การเปรียบเทียบความยาวและความสูงของสิ่งของต่างๆ โดยตรง จะต้องวางให้ปลายข้างหนึ่งของสิ่งของนั้นเสมอกัน แล้วก็เปรียบเทียบจากปลายอีกข้างหนึ่งของสิ่งของค่ะ นักเรียนสามารถฝึกเปรียบเทียบความยาวหรือความสูงของสิ่งของจากสิ่งของในบ้านของนักเรียนได้เลยนะคะ หรือใครอยากจะฝึกทำแบบฝึกหัดให้ตัวเองเก่งขึ้นไปอีก ก็สามารถทำได้เลยค่ะ แล้วกลับมาพบกับครูทรายได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ